แกอย่าบอกนะว่า ชอบผู้โดยสารคนนั้น
เปล่า
แกมีความลับอะไรกับลุงหรือเปล่าฮะ
อุ้ยเขาได้เจอกันอีก
อุ้ย
ลุงความ
แล้ว
เขาได้เจอกันอีกแล้ว
ลับอะไรไม่มีลุง
เขาน่าจะได้เจอกันบ่อย
การห้องมึงไง
อะไร
ไม่รู้มึง
เอ้าคู่นี้
คู่นี้ก็น่ารักคู่นี้ <laughs>
นี่
ผู้ชายดีๆไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมไม่มีใครชอบฉันบ้างเลยอ่ะ
ไม่มีตาเหรอจ๊ะ
จริงๆก็มีนะครับ
อ๋อแต่ไม่
เออ
พี่อยากให้ตะวันรู้ว่าพี่ไม่ได้มองว่าความรักของเราสองคนน่ะ มันเป็นความรักแบบเด็กๆแล้วนะ
โอ้ย
วีอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สองนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างเธอ วันนี
เธอ้ ใจร้ายอ่ะเหลืออีกตั้งเจ็ดวันน่ะกว่าจะได้ดูอ่ะ
<laughs> ใจร้ายอ่ะ ฉันต้องรออีกเจ็ดวันแล้วเนี่ยเพื่อที่จะ
เออ
เขาก็อุตส่าห์จะ happy กันแล้วนะ
โอ้ย เอา
อี พี เนี้ยเพื่อนจะ
อ่ะเอาใครก่อนเอาใครก่อน
ปลื้มปริ่มอ่ะเธอก่อนเธอก่อนอ่ะ
อ่ะ อี พี นี้ใช่ปะเรารู้อยู่เลยแหละว่าเขาจะได้เจอกันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะได้อยู่แบบด้วยกันนานขนาดนี้อ่ะทีแรกนึกว่าจะแค่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งเฉยๆแล้วก็อาจจะอ๋อพาไปร้านนี้แล้วก็จบเฮ้ยพาไปเลือกของไม่จบยังไม่จบแก้ของให้แก้โน่นนั่นนี่แล้วก็ความน่ารักของแก๊งพยาบาลอ่ะเขาไม่ไม่หยิ่งไม่อะไรเลยเขาอยู่ดีเขาชวนเฮ้ยเธอมีน้ำใจเธอช่วยทำให้งานฉันออกมาเสร็จ
อืม อืม อืม
มางานด้วยสิไม่
อืม
ฉันไม่ติดนะที่เธอมามาได้เลย
ใช
น่ารัก่อ่ะ อืมเธอว่าไง
มันก็อย่างอย่างที่เธออ่ะที่เธอพูดบอกว่าเขาด้วยความที่แบบเขาเชิญเชิญหมอกมางานอย่างเงี้ยต่างจากแฟนเก่าอ่ะที่ที่แบบว่า
เออ
ให้ให้ไปส่งตั้งแต่อยู่หน้าหน้าหน้าอะไรนะหน้าคณะยังไม่ถึงคณะด้วยซ้ำอ่ะ
เออ ใช่
เออก็เลยทำอาจจะทำให้เขารู้สึกดีด้วยกับอีกจังหวะหนึ่งที่ตอนที่ไปซื้อของด้วยกันหรือเปล่าเธอถ้าทำให้แบบได้สนิทสนมได้พูดคุยกันก็เลยรู้สึกดีหรือเปล่าและอันนี้มองอันนี้มองว่าหมอกอ่ะอาจจะรู้สึกดีตอนที่จังหวะที่ตัวเองเสียใจจากแฟนเก่าไง
อืม เออ
แล้วทีนี้พอมีพอมีอัตวันเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วตะวันเป็นคนที่แบบ
อืม
เหมือนแบบหมอกเป็นคนให้แฟนเก่าอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกดีๆยังไม่ไม่เคยได้รับไงทีนี้มาได้รับจากตะวันไง่เลยทำให้รู้สึกอ่ะรู้สึกดีเพราะว่าเหมือนตอนที่ร้องไห้อ่ะถ้าเป็นอะไรนะผมเป็นกำลังใจให้นะอะไรเงี้ยอ่ะคนเราที่มันถ้ามันเศร้าอ่ะเธอมันรู้สึกดีนะคนที่ไม่เป็นคนคนเดียวตอนนั้นคือกำลังเศร้าอยู่คนเดียวแล้วแบบมีคนมาให้กำลังใจอ่ะเธอไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่ามันก็คือคำที่เป็นกำลังใจให้ที่ดีอ่ะมันก็เลยรู้สึกดีอ่ะอืม
อืม ใช เออ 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 ใช
ก็เลยทำให้หมอกอันนั้นรู้สึกแบบแล้วพอมาจบจังหวะที่แบบก่อนจบอ่ะ
่
แล้วแบบ เดินถือดอกไม้มาให้เธอถ้าเป็นเธอเธอจะรู้สึกแบบมันก็ต้องแบบบ้านเราคืออะไรนะมันโหวงใช่ไหมแบบรู้สึกแบบเออเสีย self ไปเลยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์โบกมือให้ก็นึกว่าโบกมือให้เรา
มันเสียเสียเซลล์ด้วยเสียเซลล์ ที่ที่แรก ใช่ ใช่ที่ที่แรกก็นึกว่าโบกมือให้ถ้าไม่เห็นตัวอย่างล่วงหน้าก็จะคิดว่าโบกมือให้แล้วอยู่ดีๆถือดอกไม้อ่ะเล่นกูแล้วอ่ะโดนหลอกแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ไหม
เออและอีกอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกขอเสริมต่อที่ ที่แรกเขาไม่รู้ใช่ปะว่าทำอาชีพอะไรก็สนิทสนมกันปกติแล้วมาเซอร์ไพรส์บอกทีหลังว่าอ้าวเป็นหมอนะก็จะก็จะตกใจเอ้ยทำไมไม่ถือตัวเลยอ่ะมาคุยกันปกติคุยทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ใช่ ใช่ อืม
ไม่มีปัญหาเลยเลย
อ่ากวนอย่างเงี้ย
เขาก็คงเออเขาก็คงรู้สึกดีจากตรงนี้ด้วยมั้งเพราะว่าฉันก็เป็นวินอีกคนนึงเป็นหมอซึ่งมันโอกาสที่จะได้เจอกันมันยากอยู่แล้ว
ใช่ มันยากใช่
เออ เออการทำงานมันไม่เหมือนกันโอกาสที่จะได้เจอกันมันยากเออแบบนี้ดีกว่า
ใช่ ใช่ อืม
เออเราก็ต้องรอดูอี
อ่ะแล้ว อ่ะ
พี ต่อไป
และฉากเอาเอาฉากที่ชอบบ้างใน อี พี เนี้ยที่ผ่านมาเธอเป็นยังไงเธอ
เออลืมบอก ฉากที่ชอบเหรอ
เธอชอบฉากไหน
ก็ฉากเริ่มแรกเลยเออไม่ใช่เริ่มแรกครั้งแรกที่เขาได้เจอกันอีกรอบแหละ
อืมอืม
นั่นแหละ ตั้งแต่ตรงนั้นแหละเป็นต้นไปที่เขาได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันนั่นแหละ
แต่นี่ นี่นี่รู้สึกว่าชอบฉากฉากที่อันนั้นน่ะที่ตอนที่พาพาตะวันไปซื้อไปซื้อของแล้วให้จับเสื้อ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เธอเออชชอบฉากนั้นคือแบบเหมือนเหมือนแบบว่า เด็กคนนึงแบบกลัวกลัวหลงอ่ะเข้าใจไหมเธอแบบไปซื้อของต้องแบบจับเสื้อแม่เดินจับมือแม่อะไรอย่างเงี้ยเดินซื้อไปด้วยกันอ่ะมันรู้สึกแบบมันดูอบอุ่นน่ะเธอแบบว่าเออเหมาะตะวันอาจจะไม่เคยไม่เคยไปซื้อของจริงอ่ะเพราะด้วยความในในการทำงานเขาอาจจะไม่ได้แบบมีเวลาออกไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไม่ได้มา
ใช่ไม่รู้ว่า
เออ
ซื้อที่ไหนพอดีกับ
ต้องเดินไปตรงไหนต้องซื้อ่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยกลัวหลงกัน
ใช แล้วด้วยความแบบมันนี้แล้วแบบดึงเสื้อเธอแบบ
อุ้ย
ถ้าถ้าหลงนะก็จับเสื้อผมเดินมาผมจะพาเดินไปซื้อของอย่างนี้เธอมันดูแบบเฮ้ย
เธอ เธอมัน
มันแค่ อี พีสองนะเธอ
มันเป็นจริงๆนะ
มันแค่ อี พี สองเธอทำไมมันดูน่ารักมันดูแบบ
เคยเป็น
มากเลยอ่ะ
ตอนนี้เข้าเข้ามากรุงเทพแรกๆใช่ปะแล้วมันต้องเดินไปที่ที่คนเยอะๆนี่ก็จูงกระเป๋าจับกระเป๋าอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะเดินแทรกคนไปเลยแต่เราไม่สามารถจูงมือกันลากไปอย่างนี้ได้เราก็จับกระเป๋าเขาลากไปอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหมมัน
แต่ด้วยกันเลยแต่นี่ดึงเสื้อไงนี่ไม่มีกระเป๋า
มัน มันจะรู้สึกดีใช่ไหมล่ะเธอมันรู้สึกดีใช่ไหม่อืม
ใช เพราะว่าอีกคนนึงก็ชินพื้นที่ชินสถานที่เขาไม่ได้มีเวลามามองเราอย่างเงี้ย งั้นก็จับเรานะจะได้ไม่หลงกันอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลย
อืม ฉากที่พาน้องหมาไปน่ะเธอ ถึงมันจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรน่ะแต่มันรู้สึกว่าเอ้ยเสริมเข้ามาแบบนิดนึงให้มันมีให้มันมีเนื้อเรื่องที่แบบ
อ่า ให้เห็นไง
เพิ่มมากขึ้นแบบเหมือนกับให้มันมีเนื้อเรื่องที่จะสองคนจะได้เจอเหตุการณ์ด้วยกันน่ะเข้าใจไหม เอออาจจะเข้ามานิดนึงเพียงแค่ว่าอุ้มน้องหมาโดนรถชนแล้วอุ้มไปอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ยเธอมันดูน่ารักนะตอนที่ว่าเข้ามาน่ะใส่หมวกกันน็อกเข้ามาน่ะเธอเออมันดูน่ารักน่ะเธอฉันชอบจังเลยอ่ะ
ก็เห็นก็เหมือนเป็นตัวตนของหมอเลยก็คือดูแลรักษาคนแล้วพอเห็น่สัตว์ที่มันกำลังจะกำลังจะตายอะโดนชนอ่ะก็ต้องรักษาปะอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช อ่า อืม
ก็
ใช่ใช่มันก็ดูเป็น
ก็ดีนะก็เหมือนเหมือนได้ซื้อได้ซื้อใจหมอไปอีกทางนะเออ
เออ ใช่ใช่เห็นไหม
หมอก็เห็นความอ่อนโยนของหมอ
ความอ่อนโยน
ตอนต่อไป
ตะวันกับกับพี่อ่ะ
อ๋อ
กำลังจะนั้นน่ะเออถอดเสื้อกันแล้วอ่ะเธอจะต้องยังไงอ่ะ
มีถอดเสื้อกันแล้วอ่ะ แล้วก็แล้วหมอกอะไรนะหมอกที่บ้านเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยแอบชอบคนที่ แอบชอบลูกค้าที่
อ่าผู้โดยสารใช่ผู้โดยสารที่ที่ที่มาใช้บริการ
เออผู้โดยสารปะ เออ
อันนี้อันนี้คือคาดเดาเองว่านี่ยังสงสัยตั้งแต่ใน อี พี แรกที่เกริ่นนำว่าอ่าพี่ปอ
อืม
ที่ตะวันแอบชอบแต่ก่อนคือพี่ปอมีแฟนแล้วเราแล้วเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าตอนนี้คือเขาโสดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ใช่
ใช่นี่นี่นี่คืออีก
เราสงสัย
นี่นี่ด้วยความแบบที่สงสัยกันเองว่าเอ้ยพี่ปอ มีอ่าเลิกกับแฟนหรือยังหรือยังคบซ้อนหรือหรือยังไง
เออ
เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วว่าเออเขาดูเขาดูเร่งรีบในการที่จะเป็นแฟนกับตะวัน และในตัวอย่างตอนต่อไปคือการรวบรัดตัดตอนก็คือ
อืม
ฉากก่อน
โคมคามงั้นอ่ะ
ก่อนอ่าจะมีการโคมครามเราก็เลยเรา
อยาก อยากมีกะอยากมีความรักแบบผู้ใหญ่
ใช่อยากมีความรักวิใหญ่ซึ่งซึ่งทำไมซึ่งเพิ่งเป็นแฟนกันได้ไม่กี่วันแล้วเริ่มเริ่มจะมีอย่างนี้ก็เราเลย
ทำไมรีบขนาดนั้นอ่ะ
เลยมองว่าในตัวของ พี่ปอเนี่ยพี่ปอเองอ่ะเขาอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าในอี
อืม
พี ต่อๆไปจะเป็นยังไงแต่ก็ยังมีข้อสงสัยระหว่างพี่ปออยู่ว่าเขาเลิกกับแฟนหรือยังเพราะเราก็ยังไม่ทราบโดยตรงว่าเขา
ใช่
โสดจริงหรือเปล่า
เขายังไม่ได้บอก
ใช
เพราะว่าซี่รีส์ก็ยังไม่ถ่ายให้ดูเลยว่า
ใช
เดินไปบ่อกเลิกกันกับแฟนเก่าแล้วก็ค่อยมาคบกับคนนี้เพราะว่าอยู่ดีมันตัดหายไปเลยแล้วก็มาเป็นปัจจุบันไงเออเราก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นยังไง
ใช่ ใช่ เราก็เลยยังไม่รู้แน่จริงไงเพราะว่าความความด้วยความที่พี่ปออ่ะคือเข้ามาเร็ว ทุกอย่างเร็วไปหมดเลยก็เลยเลยทำให้เกิดข้อสงสัยอ่ะแล้วก็ลองมาลุ้นกันนะคะว่าใน
อืม
อี พี ต่อต่อไปจะเป็นยังไงนะคะอ่ะถ้าทั้งหมดใน reaction นะคะรวมถึง recap ที่เราอธิบายนะคะถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเราอาจจะพูดด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแต่ไงถ้าใครมีอะไรแนะนำยังไงก็แนะนำเรามาได้เลยนะคะก็จะมาปรับปรุงใหม่เรื่อยๆนะคะเพื่อเพื่อ เพื่ออ่าเพื่อประสิทธิภาพเพื่อคุณภาพที่ดีในการ reaction นะคะยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะคะอีกรอบด้วยนะคะยังไงก่อนจากกันไปนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะช่องมีนัดกับแป๊ปซี่นะคะเพจรายได้หนังนะคะแล้วก็เพจบน Facebook นะคะเพจบีดดาราค่ะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์วายนะคะก่อนจากกันไปนี้นะคะอ่าช่วงนี้ยังยังมีโควิดก็จะเดินทางไปไหนนะคะก็อย่าลืมล้างไม้ล้างมือนะคะใส่แมสอ่าใส่เฟสชิลด์นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากมีนัดกับแป๊ปซี่และก็เพจรายได้หนังค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย